แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตว่าใครหรือกลุ่มไหนต้องทบทวนสิทธิ์ในช่วงวันที่ 1-30 กันยายนนี้นะคะ เตรียมตัวให้พร้อมยื่นแต่เนิ่นๆนะคะ และที่แน่ๆต้องเช็คสิทธิ์ก่อนนะคะ เช็คสิทธิ์ให้แน่นอนก่อน และเช็คเงินโอนเข้าหรือยังนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ จากกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และมาตรา 40 ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยานะคะ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 เป็นต้นไป โดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวในการยื่นทบทวนสิทธิ์ เบื้องต้นเราจะมาดูว่ากลุ่มที่จะต้องยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็คือกลุ่มสิทธิ์จังหวัดแรกที่จ่ายเงิน สมทบภายในวันที่ 10 สิงหาคมนะคะ สถานะขึ้นไม่ได้รับเงินนะคะ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ กลุ่มต่อมาคือกลุ่ม3บวก16 จังหวัดหลังที่จ่ายเงินภายใน 3 สิงหาคมนะคะ เหล่านี้คือเตรียมตัวยื่นทบทวนสิทธิ์ 1-30 กันยายนนี้ ในส่วนของกลุ่ม 3 จังหวัดกับอีก 16 จังหวัด ที่เพิ่งจะสมัครไปที่สมัครหลังจากวันที่ 3 ก็คือสมัครตั้งแต่ 4 สิงหาคมถึง 24 สิงหาคม ณ เวลานี้ต้องรอรวบรวมข้อมูลและสรุปนะคะ และรออัปเดตภายหลังนะคะ ว่าจะต้อง ยื่นทบทวนสิทธิ์เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบ ทีนี้มาดูวิธียื่นทบทวนสิทธิ์ง่ายๆ ก็คือโทรไปที่ สำนักงานประกันสังคม 1506 หรือติดต่อประกันสังคมในพื้นที่สีแดงที่ท่านอยู่นะคะ โดยผู้ที่สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นั้นต้องเป็นผู้ที่เช็คสถานะจากเว็บไซต์ประกันสังคม ซึ่งอัปเดตล่าสุดณวันนี้ก็คือ 27 สิงหาคม เช็คสิทธิ์ทางลิงก์ที่แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ และต้องขึ้นแสดงข้อความไม่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ หากขึ้นได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ให้รอโอนเงินจากทางประกันสังคมในรอบเก็บตก ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์โดยไม่ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ไม่งงเนาะ อัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับการเตรียม ยื่นทบทวนสิทธิ์ในกลุ่มต่างๆที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ